เปิดภาพคุณลือ-อำพลเมื่อ 27 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นกระแสละครมาแรงแห่งปี อย่างละครเรื่องกระเช้าสีดาสร้างกระแสได้ดีอย่างต่อเนื่อง ถูกพูดถึงกันทุกครั้ง จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์แม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้ว ล่าสุดแซมยุรนันท์ได้โพสต์รูปคู่กับหนุ่มกรรชัยผู้รับบทคุณลือ-อำพลในกระเช้าสีดาเวอร์ชัน2537 เมื่อ 27 ปีก่อนลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่าคุณลือกับอำพลเวอร์ชันเก่าทำเอาแฟนคลับชมความหล่อกันสนั่นหล่อละลาย ประชันความหล่อเลือกไม่ถูก อยากเก็บไว้ทั้งสองคนหล่ออมตะแพ็คคู่เลยค่ะพี่แซมหล่อจริงจังมากกินกันไม่ลงจริงๆค่ะรักมากหลายคนคงยังไม่รู้ว่าละครเรื่องกระเช้าสีดานั้นเคยถูกนำมาสร้างเป็นละครเมื่อปี 2537 หรือเมื่อ 27 ปีก่อนซึ่งถือเป็นละครน้ำดีในใจผู้ชมไม่แพ้ในเวอร์ชันปัจจุบันนำแสดงโดยดาราดังมากฝีมืออย่างตั๊กมยุราในบทน้ำพิงแซมยุรนันท์ในบทลือและหน่อยบุษกรในบทรำนำส่วนผู้ที่ได้รับบทเป็นอำพลในปี 2537 ก็คือหนุ่มกรรชัยนักแสดงพิธีกรมากความสามารถที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ที่ในเวอร์ชันปัจจุบันนั้นรับบทโดยก๊อตจิรายุซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมมากมายที่บอกว่าหนุ่มก๊อตนั้นเล่นได้ดีมากเข้าถึงบทบาทจนทำให้คนดูเชื่อว่านี่คืออำพลผู้ชายที่หล่อรวยและอบอุ่นและยกให้เป็นสามีแห่งชาติคนใหม่กันเลยทีเดียวทั้งนี้หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดเผยในรายการดังว่ากระเช้าสีดาเวอร์ชัน2564 นั้นมีการปรับโครงเรื่องให้ดูเปลี่ยนไปและทันสมัยมากขึ้นงานนี้เจ้าตัวยังโดนตุ๊กกี้สุดารัตน์พิธีกรดาราตลกโพสต์แซวผ่านทางอินสตาแกรมโดยภาพเทียบระหว่างหนุ่มกรรชัยและหนุ่มก๊อตพร้อมแคปชั่นว่าใครจะไปเลือกได้ล่ะคะฝั่งซ้ายนี่คือที่สุดของใจซ้ายฝั่งขวานี่คือที่สุดของใจขวาบทนี้ต้องหล่อเท่อบอุ่นเท่านั้นทำเอาหนุ่มกรรชัยเข้ามาคอมเมนต์ขยันเนอะด้านเสนาลิงยังแซวว่าเลือกขวาชัวร์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ